รมาธิการศาสนาเมื่อวานนี้ที่เราบอกเขาใช้คำว่าวืดนะเนาะคือเตรียมที่จะเสนอเข้าที่ประชุมแต่ปรากฏว่าในเวลาต่อมาออกมาแถลงว่าไม่ได้และไม่บรรจุในวาระการประชุมเพราะไม่มีคนร้องเรียน
ซึ่งคนก็วิพากษ์วิจารณ์
วันนี้คุณสกุณาสารนันท์สสสกลนครพรรคเพื่อไทยในฐานะกรรมาธิการศาสนาก็ออกมาบอกครับว่า คือหลักการทำงานมันมันต้องยึดที่หลักการทำงานของกรรมาธิการก่อนว่ามันจำเป็นต้องได้รับการร้องเรียนโดยเฉพาะเรื่องของศาสนามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ทีนี้ปรากฏว่านักข่าวก็ถาม ในประเด็นพระอาจารย์วอนี่ คือ ส่วนตัวคิดว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะอย่างไร ปรากฏคุณสกุณาบอกว่าเอาส่วนตัวนะ เชื่อมั่นในพระอาจารย์วอว่าท่านเป็นพระสงฆ์ที่ มีแต่คนให้ความเคารพนับถือ ท่านมีวุฒิภาวะ ดังนั้นเราต้องเคารพในการกระทำของท่านอยู่แล้ว
การทำงานของคณะกรรมาธิการนะคะก็คือจะมีระเบียบข้อบังคับว่าเรื่องใดๆที่จะนำเข้าพิจารณาในกรรมาธิการต้องได้รับเรื่องร้องเรียนนะคะจากภาคประชาชนจากบุคคลทั่วไปก่อนนะคะกรรมาธิการศาสนาของเรานะคะเรามุ่งเน้นในเรื่องของความถูกต้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของศาสนาเรื่องของพระสงฆ์เป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อนนะคะเฉพาะกรณีอย่างนี้เราจึงมีความจำเป็นนะคะที่จะต้องทำตามขั้นตามตอนและทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามมติของกรรมาธิการค่ะด้วยความที่ดิฉันเองนะคะก็อยู่ในฐานะกรรมาธิการด้วยจึงจะขออนุญาตนะคะว่ายังไม่สามารถแสดงข้อคิดเห็นใดๆในในเรื่องดังกล่าวได้เลยค่ะต้องต้องขออภัยค่ะเราก็เชื่อมั่นนะคะในการที่ท่านววชิรเมธีเนี่ยท่านก็เป็นพระสงฆ์นะคะที่หลายคนก็ให้ความเคารพนับถือท่านเองก็มีวุฒิภาวะแน่นอนอยู่แล้วเราต้องเคารพนะคะในการกระทำของท่านอยู่แล้วค่ะ